สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านมาดูน้ำนะครับมวลน้ำ ที่ฝนตกหนักนะครับ พายุเข้านะครับวันนี้ก็น้ำนะครับเนี่ย กำลังจะท่วมคอกวัวแล้ว ท่วมถนนแล้วตรงนี้นะครับ ข้าวก็เหลือแต่ยอดยอดนะครับเนี่ย นี่คือถนนนะครับเนี่ย น้ำมาเยอะเลย ฝนตกสองวันสองคืนแล้วครับ ยังไม่เห็นตะวันเลยนะครับ ดูวัวนะครับเนี่ย จะท่วมคอกวัวแล้วครับ ก็เนี่ยครับลึก ตรงนี้ท่วมถนนนะครับก็ลึก ประมาณสามสิบนะครับสามสี่สิบเซนนะครับเนี่ย ไปดูกันตรงนี้นะครับ จะท่วม บ้านนะครับบ้านที่อยู่กับ คอกวัวนะครับ ตรงนี้ ไหลกว้างเลยครับเนี่ย อู้ดูนะ ท่วมข้าวแล้วนะครับตรงนี้ท่วมข้าวแล้ว ไหลผ่านตรงนี้แหละ โอ้ ถ้าคืนนี้ไม่หยุดตกก็คงจะหนักกว่านี้นะครับเนี่ย ดูปลานะปลานะ ปลาว่ายทวนกระแสน้ำนะครับ ปลาเล็กๆครับปลาไม่ใหญ่นะครับ ฝนดีจริงๆเลย เตาอบท่วมเตาอบจะพังแล้วเนี่ย น้ำเข้าไปเต็มเลยครับนะ ปีนี้ฝนดีมากเลยครับตลอดทั้งปีเลย เพิ่งเห็นตะวัน นะครับ สองวันสองคืนแล้วครับ น้ำ ฝนมา ดีนะไม่ค่อยหนักนะครับมาหนักบ้างเบาบ้างมานะครับถ้าหนักทั้งวันทั้งคืนนี่ จะท่วมหนักกว่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ดูฝั่งนี้นะครับเนี่ย บ่อน้ำตรงนี้ท่วมแล้วครับนู่น ท่วมถึงข้อไก่แล้วนะครับนู่นข้อไก่นะครับนะ ไก่ นะครับเนี่ยท่วมหมดแล้วนะ ท่วมหมดแล้วนาข้าวก็ ริบรีแล้วครับใกล้จะท่วมยอดข้าวแล้วครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้มาดูคลองนะครับเนี่ย โอ้น้ำไหลแรงมากครับ ตรงท่อระบายน้ำนะครับ น้ำมาอย่างแรงเลย โอ้ ท่อระบายน้ำมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าท่อนะ สี่ท่อหรือห้าท่อตรงนี้นะครับ ไหลแรงมากเลยครับ มวลน้ำมากันจาก ตามคลองนะครับเนี่ยฝั่งคลองครับ มาเยอะมากเลยครับน้ำปีนี้ครับ ตรงนี้ระดับแยงเขียวอยู่ ดูหน่อยสิ มีปลาไหม โอ้นู่นไงปลาเห็นแล้ว ปลา ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะปลาตัวเล็กๆครับ ปลาหมอปลาขาว แล้วก็ปลากระดี เดี๋ยวรอให้มันเข้าเยอะๆก่อนเนาะค่อยมาเอาครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ดูน้ำนี่น่ากลัวมากเลยครับเนี่ย ดู ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นมั่งครับ ตรงนี้ก็เยอะน้ำนะครับเนี่ย ท่วมข้าวเห็นอยู่แต่ยอดนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับบางทีก็มิดยอดเลย น้ำเยอะมากครับ ฝนตกสองวันสองคืน นี่คือถนนดำนะครับ ถ้า ท่วมถนนดำนี่ก็ถือว่า นาข้าวก็ไม่เหลือครับแต่ถนนดำเราก็ยังเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเนาะห้าสิบกว่าห้าสิบเซนกว่านะยังไม่ท่วมง่ายๆหรอกถนนดำเราสูงอยู่ ท่อระบายน้ำนะครับ ปลาเยอะมากครับปลาแต่ปลาตัวไม่ใหญ่ครับปลาหมอปลาขาวปลาซิวอะไรเนี่ยครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม นี่คือเหตุการณ์นะครับสถานการณ์ของ บ้านสวนรวมนะครับตำบลห้วยสำราญอำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม